มันจับแล้วมันย่นๆไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะมันโดนน้ำมา
สีมันออกเลยนี่
ครับ อันนี้ลองเอาน้ำแตะกันดูครับ
อ๋อเราเอาน้ำแตะดูถึงรู้ใช่ไหม
ครับ ครับ ถ้าสีมันจะลอกออกเลย
อืม
กระดาษก็คล้ายๆกันครับ
นี่กระดาษเลยนะ มัน
ครับ
ทดสอบเอาน้ำใส่
ครับ
มันก็
เพราะว่าตอนที่ว่า จับดูนั่นพวกเราก็ทำงานมือแฉะๆลองจับมาแล้วมันติดมือเลยครับสี
อ๋อ อืม อ๋อลองแตะดู สีออกเลย
สีออกเลยครับ
ตอนแรกมันไม่ยับยุยี่แบบนี้ใช่ไหมเรียบร้อย
ไม่ครับ ครับ
มัน
สีแดงออกเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับสีครับ
น่าจะปริ้นออกมาเนาะ
ครับ
หรือยังไง จับได้ชัดเจน
ออกมาเป็นสีแดงเลยครับ
อืม พอน้ำใส่จะสีจะออกเลย
ครับออกมาติดมือเลยครับ
อืม
เห็นครับ ส่องก็เห็นรูป
มี
พระบรมฉายาลักษณ์
อ๋อ พอส่องก็เห็น
ครับผม
เออส่องก็เห็น เห็นปกติ
ครับ ครับ เห็นเหมือนกันหมดเลยครับ
อืม ส่องฝั่งนี้ก็เห็นเนาะ
ครับเห็นทั้งสองข้างเลยครับ ครับต้อง
ต้องสังเกตอะไรบ้าง
ลองเอาน้ำแตะอย่างเดียวเลยครับ
อืม
พอสีมัน ตอนแรกสีมันเข้มครับ
อืม
เข้มแต่ว่าแบงค์นี่เหมือนโดนน้ำมาแล้ว
อืม
แต่ว่า จับแล้วคล้ายๆพลาสติก
คล้ายๆพลาสติกเลย
ครับ ถ้าฮะที่แน่ๆเอาน้ำแตะแน่นอนที่สุดครับ
อืม
มันสีมันจะลอกติดมือออกมาเลยครับ
อืมตอนแรกมันใหม่ใช่ไหม
ครับ
แบงค์ใหม่ๆเลย ก็เลยไม่
ไม่ใหม่เท่าไหร่ครับเหมือนแบงค์ใช้แล้วนี่แหละครับ
อ๋อเหมือนแบงค์แท้แล้วแต่มันคล้ายๆกับแบงค์จริง
ครับ ครับ
คล้ายๆกับพลาสติกเวลาเราจับใช่ไหม
ครับ
มีพระบรมฉายาลักษณ์
มีเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยครับ
เหมือนกันเลย
สองทั้งสองข้างก็เห็นทั้งสองข้างเลยครับ
อืม
รุ่นรออะไรเนี่ยครับรอ5กับรอ
รุ่นร5
5 กับรอ8หรอครับ
รุ่นร5กับ รอ อ่ารอ 8ไหม
ใช่ไหมครับ
เหมือนกันทั้งสองใบ
ครับ
ใหม่ๆตอนแรกใหม่หน่อยเดี๋ยวนี้
ครับมันเราเอาน้ำแตะดูกันครับ สามอันครับสามใบครับ
สามใบ
ครับ
แล้วหายไปไหนใบหนึ่ง
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
หายใบหนึ่งใช่ไหมเอาทิ้งแล้ว
ครับ ไม่ผมก็ยังไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนครับ
อ๋อ
เราไม่ได้ยืนรับเงินอยู่ตลอดไงครับ
อืม
ลูกน้องเป็นคนรับน้องๆเห็นแปลกๆก็เลยเหน็บไว้ต่างหาก
อ๋อ
แล้วแม่บ้านเขาก็ไม่รู้เวลาเขานับเงิน เขาออกมาให้ตอนเช้า
อืม
เงินมันคือแปลกๆมันก็คือหมู ก็เลยลองเอาน้ำแตะดูกันครับ
อืมเจอเลยแบงค์ปลอม แจ็คพอต
เจอตอนแรก ลูกน้องเก็บ ได้ว่ามันเงินมันแปลกๆ
อือฮึ
ก็เลยแยกไว้ต่างหาก แล้วเราก็ไม่รู้มารู้อีกทีตอนที่แม่บ้านเอาเงินมานับ
อืม
ก็เลยลองเอามาดูแล้วพอจับแล้วสีมันติดมือออกมาแดงๆก็เลยลองเอานิ้วแตะน้ำมาแตะที่เสียน
อืม
มันก็ลอกก็เลยรู้ว่าเป็นเงินปลอมครับ
อืม นี่อยากจะฝากเตือนเพราะร้านค้าแม่ค้าไหม เตือนภัย
ถ้าพ่อค้าแม่ค้ารู้สึกแปลกๆเอานิ้วจิ้มน้ำแล้วมาแตะได้เลยครับ รู้เลยว่าเป็นของปลอมครับ
อืม
ก็ข้อสังเกตก็ดูยากเนาะเพราะว่า มันคล้ายกันหมดทุกอย่างเลย
อืม
แต่ว่าเวลาจับ ตังจะคล้ายพลาสติก ถ้าว่าอยากรู้ก็เอาน้ำแตะอย่างเดียวแหละครับ
ตอนนั้นเราเอาน้ำแตะเลยใช่ไหม หรือว่าวันหลังมา
วันหลังครับ
อืม
ตอน มันก็ วันรุ่งขึ้นนะครับ
วันรุ่งขึ้นถึงรู้ว่า
ครับ
เป็นเงินปลอม
ครับ
ก็ได้ไปแจ้งความนะ
ไม่ครับ
ไม่ได้ไปแจ้งความเลย